อยู่ที่เสมอดำนะครับ อยู่ที่เสมอดำครับ อยู่ที่เสมอดำ
เบอร์แดงแล้ว
เบอร์แดงแล้วครับ เบอร์แดงแล้ว แดงต่อ 9 คู่ 2 ล้านนะครับ คู่ 2 ล้าน
แดงต่อ 9 แล้ว แดงต่อ 9
แดงต่อ 9 ครับ แดงต่อ 9
แดงต่อ 8 ครึ่งครับ แดงต่อ 8 ครึ่ง
แดงต่อ 8 ครึ่ง
ชี้ไป แดงต่อ 8 ครึ่ง 8 รอง แดงต่อ 8 ครึ่ง 8 รอง แล้วเข้ามา เข้ามาล่ากันดูเลยครับ 8 ครึ่งมีรองแล้ว แดงต่อ 9 นะ
แดงต่อ 9 ครับ
แดงต่อ 9 ตัวแดงไอ้เมืองลุงนะ ตัวดำเนี่ยกันศึกนะ
แดงเมืองลุงครับ แดงเมืองลุง
แดงต่อ 9 นะ แดงต่อ 9 นะ
คู่ 2 ล้านนะครับ 2 ล้าน
ตัวแดง แดงศรเพชรไอ้เมืองลุง
แดงศรเพชรหรือแดงเมืองลุงนะครับ
แดงต่อ 9 แล้ว แดงต่อ
แดงต่อ 9 ครับ แดงต่อ 9
8 ครึ่งมีต่อนะ แดงต่อ
8 ครึ่งมีต่อ แดงต่อ 8 ครึ่งครับ แดงต่อ 8 ครึ่ง
ถือว่าถือเข้านะครับ คู่นี้
ดำต่อ 8 ครับ ราคาอยู่ที่ดำ
แดงรู้ไหมแล้ว
ลังดอนตัวแดงครับ ลังบองตัวแดงรู้ครับ
ต่อที่ 8 เลย
ดำต่อ 18 ครับ ดำต่อ 18 ครับ ดำต่อ 7 ครับ ดำต่อ 7 ครับ ดำต่อ 7
โหนด 10 ล้านเล็กกันศึกนะ
ดำคือโหนด 10 ล้านเล็กครับ จากฉวางครับ โหนด 10 ล้านเล็กจากฉวางครับ
ลังดอนและลูกโตนี่ครับ ต่อเลย
ผ่าน 4 นาทีครับ ผ่าน 4 นาที
ดำต่อ 4 ดำต่อ 4
ผ่าน 4 นาที
สี่รอง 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 สี่มีรอง
สี่มีรอง ห้ารองครับ ห้ารอง
นี่เต็มเลย มีรอง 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 หกมีรอง หกมีรองเลย
9 นาที ดำต่อ 5 ครับ 9 นาที ดำต่อ 5 9 นาที ดำต่อ 5 ครับ ดำต่อ 5
ไล่เราได้เลย
ผ่านแล้ว 12 นาทีครับ 6 ครึ่งมีรองนะครับ ผ่านแล้ว 12 นาที ผ่านแล้ว 12 นาที 15 นาที ขึ้นเสมอแดงครับ 15 นาที 15 นาที แดงต่อ 8 แล้วครับ แดงต่อ 8 แล้ว ผ่าน 15 นาที แดงต่อ 8 แล้ว
แดงต่อ 8 แดงต่อ 8 แดงต่อรอง 5
แดงต่อรอง 5 นะครับ
ไล่เร็ว
17 นาทีครับ แดงต่อรอง 5 ครับ ผ่าน 17 นาที แดงต่อรอง 5 ครับ แดงต่อรอง 5 ผ่าน 17 นาที
แดงต่อ แดงต่อ แดง
ไปแล้ว 10 ล้านเล็กจากฉวางแล้วนะครับ
แดงได้ไม้เดียว แดงได้ไม้เดียว แดงได้ไม้เดียว
22 นาทีครับ 22 นาที
มันเปิดทางครับ
แดงได้ไม้เดียวครับ แดงได้ไม้เดียว
เปิดทางมานิดนึงครับ
แดงศรเพชรหรือว่าแดงเมืองลุงนะครับ 22 นาทีครับ แดงศรเพชรหรือว่าแดงเมืองลุง 22 นาทีเป็นฝ่ายชนะ